กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมโอ๊ตในช่อง Oat Style อีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้อยู่กับผมกับเจ้า GR200R นะครับ วันนี้ทำอะไร วันนี้ ผมได้เจ้านี่มา slip-on ของเจ้า GR200R นะครับ แล้วที่บ้านผม มีท่อ Akrapovic อยู่นะครับของ ซึ่งถอดจาก Z 250ของรุ่นน้องมานะครับ เพราะว่าน้องมันตอนแรกน้องมันขับคลิกใช่ไหมแต่มันเอาท่ออาคา 14 นิ้วของคลิกอะมาทิ้งไว้ แล้วมันไปซื้อ Z 250แล้วถอดท่อที่ติดรถออกมา ก็คืออาคา 16 นิ้ว ไปที่บ้านผมแล้วเอาค่ะท่อ 14 ไปใส่ มันก็เลยบอกว่าให้ผมลองยืมใส่สักวันสองวันผมก็ได้ slip-on มาพอดีผมก็จะลองใส่ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อเดิมก่อนนะครับ รถไม่ลำ อันนี้คือเสียงท่อเดิมที่คุ้นเคย รถนะครับ 3 เดือนนะครับ จะ 5,000 โลแล้ว โอ้โหร้อนไม่ร้อนอ่ะ จนบิดจนสติกเกอร์ไหม้อ่ะ <laughs> ร้อนจัดเลย นี่เสียงท่อเดิมนะครับ ก็จะไม่ดังมากครับ เป็นเสียงท่อเดิม เบาเบาเบาเกรงใจชาวบ้านนะครับ พอดี ท่อเดิมอ่ะถ้าเทียบจริงๆอ่ะมันดังสุดในบรรดารถคลาสเดียวกันแหละในบรรดาท่อเดิมนะ แล้วก็ ขนาดท่อเดิมยังยิงเลยนะผมว่าท่อแต่งก็น่าจะยิงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า รูมันค่อนข้าง ใหญ่กว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับอย่าง GSX 150 CBR 150 หรือ R15 เนี่ย ผมรู้สึกท่อน่าจะดังสุดแล้วในบรรดาคลาส154ด้วยกันที่ผมเคยเอาไปเทียบนะครับ ในบรรดาท่อเดิม แต่ของตัวใหม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ของไอตัว R15 ตัวใหม่ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูกันนะครับ ครับคือสภาพ เนี่ย มันจะเปลี่ยนท่อก็ต้องรื้อแฟริ่งขวาทั้งชุดเลย จริงๆไม่ต้องรื้อมันไม่ต้องรื้อแฟริ่งก็ได้นะ จริงๆมันก็แค่ถอดตรงนี้กับตัวยึดตรงนี้ครับ2จุดเพื่อง้างแฟริ่งได้นะ แล้วก็ถอดเข็มขัดรัดกับตรงนี้ใช่ไหมแต่ประเด็นคือกูไม่สามารถขันตรงนี้ออกได้เว้ยเพราะกูแรงไม่พอกูต้องรื้อแฟริ่งขวาเพื่อ ถอดเข็มขัดรัดท่อ นี่แหละเหตุผลที่ผมถอดแฟริ่งขวา <sighs> ว้าว <laughs> นี่เขาบอกไงว่ามี slip-on แล้วชีวิตจะง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ใส่ slip-on เรียบร้อยแล้ว โอ้กว่าจะได้จริงๆมันมีน็อตตัวนี้ใช่ไหมนี่หูท่อตัวนี้ที่หูตัว slip-on แล้วก็สายรัด อ้าว โอ้โหพอเราออก แล้วเราก็ไม่รู้ไงลืม เนี่ยอันนี้คือ slip-on นะครับ สวม2นิ้ว แต่ท่อก็พยายามเอาไม่ดังมากเนาะ เดี๋ยวลองฟังเสียง slip-on ดิ โคตรดังเลย อย่างกับเสียงกระป๋องเลย ค่ะ16 นิ้วจะลองใส่ดูว่า จะดังไหม เพราะเขาบอกว่าป้ายยาวจะไม่ดัง มีปัญหาครับ หูใส่ไม่ได้ครับมันต้องมีเหล็กเสริมมา
ไอ้เหี้ยถอดหมวกก่อน
สรุปเดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อน
เสียงไม่พอนะเดินเบา
เสียงก็ถือว่าโอเคไม่ดังมากนะ พอเกรงใจชาวบ้านเขา
เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์ 10
ก็เดี๋ยวสลับเอา14มาใส่ <laughs> ดูว่าจะพอดีหรือเปล่า อันนี้มันไม่พอดีนะเพราะว่าพยาจากพักเท้ามากับถึง หูหิ้วมันไม่ถึงต้องมีเหล็กเสริมฮะ โอเคตอนนี้
เอาพูดก่อน
เสร็จแล้วนะครับสรุปใส่14นิ้วเพราะว่า16นิ้วใส่ไม่ได้เพราะว่า ตัว หัวท่อตัวนี้นะครับมันไม่พอดีนะฮะแต่ว่าพอมัน14นิ้วปุ๊บแม่งก็ไม่พอดีเหมือนกันก็เลย สรุปไปแปลงเอา เหล็ก ยึดของคลิกมาใส่นะครับเพราะว่า16นิ้วก็คืนน้องรุ่นน้องไปแต่ว่ามีใส่เทสไปแล้ว อันนี้ก็เป็น เสียงก็ประมาณนี้ ค่อนข้างลั่นนะ ลั่นกว่า16 16จะเบากว่านิดนึง อันนั้นของ Z 250ใส่ Z อ่ะมันไม่ดังอยู่แล้วเลย <laughs> ก็ สำหรับคนที่ไม่อยากได้ดังมากนะครับก็แนะนำเป็น17ไม่ก็18ดีกว่า มันก็จะเบากว่านี้ อันนี้ใส่14มันก็จะดังๆลั่นๆไปหน่อยนะครับแต่ก็ ถ้าใส่แคทก็ช่วยได้นะแต่ว่า feel ที่ลองไปขับมาก็ ต้นมาปลายหายนิดนึงนะครับแต่ว่าต้นมาดีมากขึ้นนะครับอัตราเร่งช่วงต้นดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ลองนะว่า top speed มันจะหายหรือว่าจะไหลขึ้นได้อีกเท่าไหร่นะครับก็ถ้าลองเมื่อไหร่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ครับมีเท่านี้บ๊ายบาย